ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่นักชมคลิป โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ บัดนี้ทางช่องแสงธรรมทุ่งเศรษฐี คนทำดี Channel ได้เปิดโอกาสการรับชมคลิป ผ่านทางสื่อออนไลน์ หรือว่าระบบของอินเทอร์เน็ต ทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือ เราอาจได้เจอกัน ทุกวันนี้สังคมของมนุษย์ มีการแข่งแย่งชิงดี แย่งที่กันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันใหญ่ ในความรู้สึกของมนุษย์ จะมีความภาคภูมิใจ เมื่อตัวเองได้รับการยกย่อง ได้รับการเชิดชู เมื่อมีอำนาจอยู่ในมือ เขาสามารถทำทุกอย่าง เพื่อจะทำให้ระบบทุกอย่างอยู่ในกำมือของเขา แต่บางครั้งเขาไม่สามารถที่จะรู้เลยว่า ขอโอกาส มีอะไรที่มันจะทำความเสียหายตามหลังมา แบบฟื้นฟูไม่ขึ้น อย่างที่เราเห็นในสังคมโลก ตามประเทศต่างๆ จะไม่ขอพูดเปรียบเปรย แต่ทุกคนจะได้เห็นในทีวี จะได้เห็นในระบบของโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ว่าสงครามกลางเมือง สงครามระหว่างประเทศ ตามเขตต่างๆ ตามเขตชายแดน หรือว่าความไม่เข้าใจกัน ในกฎหมายบ้านเมือง ระบอบประชาธิปไตย คือกลไกของความเห็นต่าง นักศึกษา หรือว่าผู้ที่เห็นต่าง ก็ออกมาเดินขบวน เพื่อจะหาความสงบ หาคำว่าประชาธิปไตย ประชาธิปไตยก็คือเอาคนส่วนใหญ่ เป็นที่ตั้ง แล้วก็ตั้งตัวบทกฎหมายออกมา เพื่อจะทำให้ระบบมันเข้าสู่ในการเลือกตั้ง แต่การเลือกตั้งบางครั้ง ก็ไม่มีการยอมรับในการเลือกตั้ง ที่เราเห็นอยู่มันจึงเกิดความชั่วร้าย เกิดการเห็นต่าง เกิดการกระทำที่ไม่ดี ดังนั้นเรามาง่วนคิดกัน ว่าจะทำยังไงกับระบบของประชาธิปไตย เราจะเอาธรรมะเข้าไปสอดแทรกด้วยก็ได้ จึงจะทำให้ประชาธิปไตยมันเป็นธรรมาธิปไตย เอาธรรมเป็นใหญ่ การเห็นต่าง แน่นอนมันต้องมีการถกเถียงกัน พอถกเถียงกันก็หาสิ่งที่ลงตัวไม่ได้ พอหาสิ่งที่ลงตัวไม่ได้ มันก็เกิดความสำเร็จไม่ได้ มันก็เกิดแต่การสูญเสีย พวกคุณมองย้อนกลับได้แล้วว่า การกระทำเช่นนั้น มันมีแต่การสูญเสีย เสียความรู้สึก เสียโอกาส เสียเวลา และสุดท้ายก็คือเสียตัว เสียตัวในที่นี้ก็คือมีความบาดเจ็บ มีการตายเกิดขึ้น ในพศต่างๆ ไม่อยากเปรียบเทียบ เพราะว่านี่คือการพูดในเชิงของธรรมะ ในยุคต่างๆที่พวกท่านได้ทำการประท้วง ทำการเดินขบวน เพื่อเรียกร้องหาประชาธิปไตย แต่มันก็ล้มเหลวไปหมด นี่หรือประชาธิปไตยที่พวกเราเรียกหากัน สังคมของฝรั่ง เขามีการยอมรับ เขามีการกระทำขึ้นและก็ยอมรับในความเป็นไป ประเทศของพวกเขาจึงมีความเจริญรุ่งเรือง ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานก็ว่าหุงเฮืองเหลืองเหลื่อม นั่นคือการเข้าถึงประชาธิปไตย ดังนั้นวันนี้ทางช่องแสงธรรมทุ่งเศรษฐี คนทำดี Channel จะเปรียบเปรยบุคคลสถานที่ หรือแม้แต่ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ ที่เขาได้สัมผัสในการเลือกตั้ง ในการเข้าไปถึงประชาธิปไตย องค์กรต่างๆ มันก็มีการเลือกตั้งกันเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่รุนแรงเหมือนระบบของสส ที่จะนำมา หา คนที่จะมาเป็นหัวหน้า ที่จะทำให้ประเทศมันเดินไป แต่สุดท้าย ประเทศ ก็เกิดความล่มจม ก็เกิดความเสียหาย เกิดขึ้น เพราะว่าพวกเรา มัวแต่ไปเรียกร้อง ประชาธิปไตย แต่ไม่มองเห็นความเสียหายขอโอกาสขอโทษ ระบบของไฟมันก็จะมีแมลง ทีนี้การเลือก ผู้ที่จะมานำพา ให้เกิด ความดีความงาม ความเจริญรุ่งเรือง เราก็ต้องหาบุคคล ที่มีความแฟร์ แฟร์ก็หมายความว่าเปิดโอกาสให้ทุกคน ได้เข้ามา คอมเมนต์ ได้เข้ามาพูด จุดเสียจุดด้อยนั่นก็คือระบบของสภา นั่นหมายความว่า สภาผู้แทนราษฎร คือตัวกำหนดว่า บุคคลจะมีคุณภาพ ที่พวกเราได้เลือกตั้งเข้าไป ดังนั้น การเลือกคนดีเข้าไปในสภา ก็หมายความว่าจะเป็นผู้แทน ให้กับ ประชาชน ประชาชนมีความเดือดร้อน ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพง พระอาจารย์ว่าไม่ใช่ ถูกต่างหาก ถ้ามันแพงเกษตรกรหรือว่าประชาชนของพวกคุณ ก็คงจะร่ำรวยกันไปแล้ว แต่คนที่รวย พระอาจารย์ก็ยังมองไม่เห็นถ้าไม่ใช่ระบบของพ่อค้าคนกลาง หรือผู้ที่ นำพาสินค้าของเกษตรกร ไปขายในต่างประเทศ ระบบพวกนี้เราไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือประชาชน ไม่ได้เป็นผู้กำหนด ราคาสินค้า ผู้ที่กำหนดราคาสินค้าคือพ่อค้าคนกลาง หรือรัฐบาลที่มีการประกันสินค้าให้กับ เกษตรกร เมื่อประกันแล้วคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าสินค้าที่เอาไป จะไปทำอย่างไรต่อ พระอาจารย์เองก็รู้เรื่องราวพวกนี้ ก็มีความเศร้าอยู่เหมือนกันที่ เห็นข้าว มันเกิดความเสียหาย ดังนั้น ระบบปัญญาชนของพวกคุณ อันนี้เป็นธรรมะเปรียบเปยนะไม่ใช่การประท้วง เปรียบเปยว่าสมองปัญญา มีอยู่ แต่ไม่ยอมที่จะทำ หรือมันมีอะไรแอบแฝงอยู่ พวกคุณหันมาฝึกจิตกันได้แล้ว จิตอาสาจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เกื้อกูลหนุนนำ ดังนั้นวันนี้ทางช่องก็จะมีพูดเปรียบเปยนิดๆหน่อยๆ เพื่อจะเป็นกระแสในการฟัง วันนี้ทางช่องก็ขออำนวยอวยพรให้กับชาวบ้าน หรือว่าผู้ที่ติดโควิดอยู่ในตอนนี้ ก็ขอให้โควิดจงพินาศดับไป ขอคุณงามความดี จงมีความสุขเจริญรุ่งเรือง ขอความชั่วร้าย ความไม่ดีไม่งาม จงพินาศดับไปด้วยอำนาจของคุณงามความดีศีลธรรมด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ